สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องของคุณ kritsana นะคะ เป็นรุ่น Poco m3 ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คืออัปเดตแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะคะ ตอนนี้ทางร้านสามารถทำให้เครื่องเปิดติดได้แล้วนะคะ เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดห้าจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์ นะคะ อันนี้คืออัปเดตเป็นตัวล่าสุดณปัจจุบันวันนี้ให้แล้วนะคะ แล้วก็อัปเดตแอประบบนะคะ ตัวนี้ก็อัปเดตให้เป็นรุ่นปัจจุบันเวอร์ชันปัจจุบันทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นคลิปวิดีโอนะคะ จะเช็คการทำงานของเครื่อง แล้วก็ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ จะรีบูตเครื่อง แล้วก็เปิดปิดเครื่องให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เช็คสัมผัสนะคะ เจ็ดแปดเก้า หน้าจอสัมผัสได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ นี่นะคะชาร์จไฟ ชาร์จไฟเข้า สองจุดศูนย์ นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ ตัวเครื่อง ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสามขีดนะคะ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีด แล้วก็บลูทูธไปใช้งานได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ปุ่มโฮมกดได้ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ อ่า สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้กล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า นี่นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหม ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค นี่นะคะ เช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงได้นะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ นี่นะคะ ลำโพงบนใช้งานได้นะคะ ได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ ลำโพงล่าง
นายจ้าง ลงทะเบียนเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ต่อไปนะคะ นี่นะคะ ต่อไปทดสอบ รีบูตเครื่องนะคะ นี่นะคะ อันนี้กำลังทดสอบรีบูตเครื่องนะคะ รุ่นนี้นะคะ เวลามีปัญหาเวลารีบูตเครื่อง หรือว่าปิดเครื่องแล้วไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะคะ ทางร้านซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อัปเดตได้เลย รีบูตได้ เปิดปิดเครื่องได้นะคะ ตอนนี้กำลังทดสอบรีบูตนะคะว่าสามารถรีบูตเครื่องได้แล้วเครื่องไม่ดับนะคะ นี่นะคะ เปิดเครื่องได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทดสอบ ปิดเครื่องนะคะ นี่ทดสอบปิดเครื่องว่าปิดเครื่องไปแล้วสามารถเปิดเครื่องได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดเครื่องนะคะ พอเครื่องติดแล้วก็จะส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รีบูตได้ เปิดปิดเครื่องได้นะคะ เครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ